ฮะกลัวอะไรครับ นะฮะ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 165 การขู่ว่าจะใช้สิทธิตามปกตินิยมไม่ถือว่าเป็นการข่มขู่นะครับมาตรา 165 เดี๋ยวผมพิมพ์ไว้เลยนะครับนะ การข่มขู่ว่าจะใช้สิทธิ์จะดำเนินคดีกับคนที่หมิ่นสถาบันนะครับถ้าคุณไม่ได้หมิ่นสถาบันคุณจะกลัวอะไรครับผมอยากถามคุณไปเลยครับแสตมป์คุณหมิ่นสถาบันหรือเปล่า นะครับถ้าคุณไม่ได้หมิ่นสถาบันคุณจะกลัวอะไรล่ะฮะกลัว
อ้าวอะไรเนี่ยครับเนี่ยนะสแตมนะนักร้องชื่อดัง นะเจอฟ้อง112เพราะว่านะนี่ทนายเดชาแกไปร้อง112สแตม ใช่ไหม เพราะว่ามีข้อความอะไรที่แบบล่วงละเมิดสถาบันอะไรเงี้ย ก็เลยสแตมก็เลยถอนฟ้อง ทนายเดชาก็บอกเอ้ยถ้าคุณไม่กลัวคุณจะอะไรนะถ้าคุณไม่ทำผิดคุณจะกลัวทำไมถ้าคุณไม่ได้หมิ่นสถาบันคุณจะกลัวทำไมว่าอย่างนั้น ใครจะไปคิดนะสแตมจะโดน112นะฮะ เอานะครับแต่ว่าขั้นตอนมันมีอ่ะไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ คือถ้ามีหลักฐานมีอะไรเนี่ยนะ พนักงานในการสอบสวนเนี่ยเขาก็จะส่งยื่นฟ้องนะครับแต่ถ้ามันดูทรงดูท่าแล้วมันไม่ใช่เนี่ยนะ เขาก็ไม่ฟ้อง เขาก็ไม่ส่งอัยการหรอก นะก็ส่ง ก็ยุติแค่นั้นแหละก็ดูทรงดูหลักฐานดูอะไรมันไม่เข้าข่ายดีกว่า ฉะนั้นนะครับนะทนายเดชาบอกคุณถ้าคุณไม่ทำผิดคุณไม่ต้องกลัวเนี่ย ก็ถูกแล้วเหมือนเวลาไอ้พวกสามกีบมันโดนฟ้อง112นะท่านผู้ชม มันก็จะหาว่ากฎหมายมีปัญหา นะนี่มันโหนแล้วนะมันมาโหนสแตมป์แล้วนะบอกนี่เห็นไงทำไมรู้ยังทำไมถึงต้องแก้112อ่ะ ทำไมไม่ให้ราชวังไม่ให้สำนักราชวังฟ้องล่ะไม่ให้ประชาชนทั่วไปฟ้องทำไมนี่เป็นไงเข้าทางมาเลย นะครับมันจะให้สำนักราชวังฟ้องอย่างเดียวเลย ก็มึงไม่ได้อ่านคำพิพากษาศาลหรือไง การให้สำนักราชวังฟ้องมันคือการดึงสถาบันมาเกี่ยวข้องโดยตรง เข้าใจไหม นะครับ โอ้ ไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยนะทุกวันนี้ด้อมส้มก็ยังกระบือโง่เง่ามึงไม่อ่านคำพิพากษาศาลเลย นะ นะครับ โอ้ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะไอ้ด้อมส้มก็จะยกเลิกให้ได้เลยมันต้องยกเลิกกฎหมายมีปัญหามันต้องยกเลิก มันไม่ได้เป็นปัญหาหรอกครับนะ112มันมีปัญหาที่ตัวมึงเองนั่นแหละ ตัวมึงน่ะอยากจะเซาะก่อนบ่อนทำลายสถาบันนั่นแหละ นะ ตัวมึงน่ะอยากจะล้มล้างสถาบันน่ะมึงก็เลยอยากจะยกเลิกไง นะครับไม่ดู ความประพฤติของไอ้พวก3นิ้วเลยว่ามันเป็นยังไง ทุกวันนี้เป็นไงล่ะหนีต่างประเทศกันหมด นะเห็นว่าไอ้ลุงก็หนีด้วยนี่ใช่ไหม ซึ่งยังไม่ confirm ข่าวเท่าไหร่นะครับ นะหนีไปหมดไอ้แพนกวินไอ้ลุงไอ้อะไร นะ ไอ้มีแต่ไอ้อานนท์เนี่ยยอมโง่ติดคุกอยู่คนเดียวลุงนี้กูหนีไปนานแล้วไอ้อานนท์บอก นะอานนท์บอกโอ้โหกูไม่น่าเลย ลุงนี้กูหนีไปแล้ว นะ นั่นแหละ นะครับ112ไม่ได้มีปัญหานะ ถ้าคุณไม่ได้ทำผิดคุณไม่ต้องกลัว ทนายเดชาบอกเลยเห็นไหม นะ โหนี่อ่ะก็ว่ากันไปนะครับแตมแหม นะนักร้องฝ่ายประชาธิปไตยป่ะ มีโลก2ใบ3ใบ4ใบโอ้ยปวดหัว นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ